สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ นักเทรดที่สำเร็จนั้นช่วงก่อนสำเร็จเขาก็เจอความยากลำบากและเคยคิดถอดใจ หลายครั้งเช่นกันนะครับ นี่เป็น ไอเดียที่ได้จากนี่นะครับ เป็นทวีตของคุณชาลีเอ็มนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปประกันถ้าท่านสนใจนะครับเผื่อ ภาษาอังกฤษท่านดีท่านน่าจะ เข้าถึงแล้วก็แปลได้ถูกต้องกว่าผมนะครับ ผมก็สรุปเท่าที่ผมพอจะเข้าใจนะครับ ดีมากนะครับมันเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับว่าเนี่ยแท้จริงแล้วคนที่สำเร็จนั้น ชีวิตเขาก็ในช่วงเวลาก่อนที่สำเร็จนั้นเขาก็เจอความยากลำบากนะ เขาเคยถอดใจหลายครั้งนะอันนี้ผมว่าประเด็นนี้ดีมากนะจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับ นักสู้ทุกคนนะครับ ผมจะเอาพารากราฟที่ผมเข้าใจนะครับ พารากราฟแรกน่าจะเป็นเรื่องของการยิงปืนนะซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวนะผมก็ข้ามไปแล้วกันเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนะฮะ ลืมผลลัพธ์ไปก่อนนะครับ เป้าหมายคุณคือเป็น the best นะครับเป็น the best เท่าที่คุณจะสามารถเป็นได้นะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็น the best ให้ได้ครับ จงโฟกัสที่กระบวนการคุณครับ เพราะว่า ผลลัพธ์นั้น มันดูแลตัวเองได้ครับ ความแตกต่างระหว่างผู้แพ้กับผู้ชนะนั้น คือผู้แพ้ผู้ชนะมีเป้าหมายเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผู้ชนะเนี่ย เมื่อเวลาเขาพยายามไป1ปีแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการเนี่ย เขาก็ยังมองในแง่บวกอยู่นะ เขาบอกว่า ฉันใกล้ เข้าถึงเส้นชัยอีกปีแล้วนะ จากนั้นเขาก็ มุ่งมั่นทำต่อครับก็ยังก้มหน้าก้มตาทำต่อ ผ่านไปปีที่2ไม่สำเร็จ ปี3ก็ไม่สำเร็จ เขาก็ยัง ปลอบใจ ให้กำลังใจตัวเองว่าว้าว ฉันใกล้มากกว่าเดิมแล้ว จากนั้นเขาก็ทำต่อไปนะฮะ6ปีต่อมา พวกเขาก็ยังไม่ถึงจุดหมายเลย แต่เขาก็ยังมองในแง่ดีว่า ฉันใกล้ถึงเป้าหมายเต็มที่แล้ว มันอยู่ตรงหัวมุมนั่นแหละ นี่คือ ทัศนคติและการคุยตัวเองของผู้ชนะนะฮะ แตกต่างจากผู้แพ้ครับ เขาจะเลิกล้มไปตั้งแต่ปีแรกเมื่อ ลงมือทำแล้ว ไม่ได้รับผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ เขาเลิกล้มทันทีครับบอกว่า แย่จัง ฉันคงไปต่ออีกไม่ได้แน่ฉันเสียเวลาเปล่าเขาก็เลิกล้มไปครับ แต่ อย่าคิดนะครับว่ามาร์กเนี่ยคือ คนสัมภาษณ์เขาอ้างพี่มาร์กเนี่ยอย่าได้คิดนะว่ามาร์กเนี่ยเขาไม่ต้องการเลิกล้มเลย เขาในช่วงนั้นอ่ะ เขาอยากเลิกล้มตลอดนะครับ อย่าคิดนะเขาไม่ร้องไห้ เขาร้องไห้นะครับ เขากรีดร้อง มันไม่ง่ายเลย มาร์คพยายามดิ้นรน แล้วก็เอาชนะการตั้งคำถามตัวเองเช่นเดียวกับ เอาชนะ ความอยาก เลิกอยากถอนตัวนะครับระหว่างทางนั้น หลายครั้งเขาก็ขวัญเสีย มีความต่างเดียวครับมีสิ่งเดียวที่ ดึงรั้ง พี่มาร์คเอาไว้เนี่ยไม่ให้ถอนตัวไม่ให้เลิกล้มเนี่ยคือ เขาจะคอยดูคนที่สำเร็จ รุ่นพี่ Market Wizard ที่เขาสำเร็จแล้วนั้น เขาน่าจะอ่านหนังสือ Market Wizard นะ แล้วพบว่าหลายคนเนี่ย เริ่มต้นแย่กว่าเขาซะอีกนะฮะ แต่ละ บางคนเนี่ยโอ้โหดิ้นรนใช้เวลามากกว่าอีกนะฮะ เขาจึง ได้กำลังใจครับ มาเตือนสติตนว่า เลิกแก้ตัวซะ ยังมีคนที่เริ่มต้นอย่างยากลำบากกว่าเราอีก และเขาก็ทำได้ เขาก็คนน่ะ เราก็คนเนี่ยถ้าเขาทำได้ ฉันต้องทำได้สิ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าโอ้โห มันช่างให้แรงบันดาลใจกับเราเหลือเกินครับสำหรับผมเองนะไม่รู้ท่านจะให้แรงบันดาลใจเราแต่ผมคิดว่าโอ้โห เออว่ะ แท้จริงแล้วนั่นน่ะ นักเทรดอะ ที่เขาสำเร็จนั้นเขาก็เจอช่วงเวลานี้เหมือนกันนะเนี่ยผมเคยทำไว้ในเพจเซียวบุ๊กนะเส้นทางชีวิตของนักเทรดเนี่ย คือ เซียนเองครับก็เจอช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกันนะในช่วงเวลาเนี้ย จุดนี้แหละเป็นจุดที่แยกแยะว่าใครจะสำเร็จหรือใครจะเลิกล้มล้มเหลวถอดใจแต่ต้องบอกงี้ว่า คนที่ล้มเหลวล้มเลิกเนี่ยนะ ล้มเลิกไปตั้งแต่ปีแรกเนี่ยไม่ผิดนะครับไม่ผิด ถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ใช่อะสมมุติว่าคุณเข้ามาด้วยความเชื่อว่าการเทรดมันง่ายทำให้คุณรวยง่ายรวยเร็วอะ แต่คุณลองพยายามแล้วพบว่า มันไม่ง่ายเว้ยแล้วคุณไม่รู้สึกคุณไม่มี passion กับมันอะ คุณไม่อยากเสียสละเวลามากกว่านี้แล้วเลิกไปเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาและถูกต้องนะครับ แต่ถ้าใครก็ตามที่คิดว่าฉันยอมสละเว้ย ฉันจะไปให้ได้ฉันจะพิสูจน์ดูว่า มันจะแค่ไหนเชียววะมัน ต้องใช้เวลาแค่ไหนฉันอยากพิสูจน์ตัวเองฉันอยากเอาชนะตัวเองอะ ผมว่า ฟังที่พูดวันนี้ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจเนาะจริงๆแล้วคนสำเร็จนั้น เขาก็เจอช่วงเวลานี้ไม่คุ้นแหละนะ เขาก็มีการตั้งคำถามตัวเองว่า เกิดอะไรขึ้นหรือฉันไม่ดีพอนะช่วงนี้เหมือนกันแต่ว่า สิ่งที่ทำให้คนสำเร็จยังคงยืนหยัดและก็กัดฟันสู้ต่อได้คือ มันมีตัวอย่างครับ มีตัวอย่างว่า รุ่นพี่ ที่เขาเดินก่อนเราอะนะอย่างเช่นมาร์เก็ตวิสาทอย่างเช่นเซียนหุ้นเนี่ย ถ้าเราอ่านประวัติเขาจะพบว่าโอ้เขาก็เจอเหมือนเราเลยว่ะ แต่เขาไม่หยุด เขาไม่เลิกเขาไม่ท้อเขาไม่ถอยเขาแค่ ก้มหน้าก้มตาสู้ต่อไปเดินต่อไปในสุด เมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ย เขาก็จะพบความสำเร็จ ผมเคยทำไว้ตรงนี้ คลิปนี้น่าจะออกก่อนนะคือ ความสำเร็จ ที่คนส่วนใหญ่เห็นนะครับของเซียนนั้น เราจะเห็นเพียงแค่ ยอดภูเขาน้ำแข็งครับ นั่นคือเขาสามารถปั้นพอร์ตเติบโตอย่างสม่ำเสมอได้ บางปีก็ปั้นพอร์ตโตปีละ 200-300% บางคนก็ปั้นพอร์ตเป็น 1,000% แต่จริง อย่างของพี่มาร์กเนี่ยนะ แกเริ่มตั้งแต่ปี 1980 กว่าจะลงตัวทำเงินและก็มีชื่อเสียงคือปี 1990 ครับ10 ปีครับ ช่วง 10 ปีนี่เองที่เมื่อกี้บอกไปว่าพี่มาร์กเนี่ย แกมีอะไรครับ เหมือนนี่เลยนะฮะคืออะไรครับเจอความล้มเหลวครับ เจอช่วงเวลายากลำบากครับนะฮะ สงสัยตัวเองครับ เจอการดูถูกดูแคลนว่าคุณไม่สามารถทำได้หรอกนะ การทำงานหนักครับ ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ต้องเสียสละหลายอย่าง ที่คนปกติ เขาไม่อยากจะเสียสละครับ เสี่ยงครับ เสี่ยงมากกว่าปกติ นอนดึก ตื่นเช้า ต้องปลุกตัวเองให้มีความกล้าหาญต้องปลุกแล้วตัวเองมีความกล้าหาญ กล้าสู้ ภาคเพียรครับและลงมือทำครับ เนี่ยครับความสำเร็จนั้น ไม่ได้มาง่ายๆครับ มันมีรากฐาน ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น มากมายครับมีดีเทล ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นมากมาย มันจะมีคำหนึ่งที่มีคนพูดว่า ความสำเร็จชั่วข้ามคืน คนส่วนใหญ่จะตื่นเต้น กับความสำเร็จทุกข้ามคืนและถามว่า คุณทำมันได้ยังไง หรือ อะไรทำให้คุณโชคดีขนาดนี้ คุณไปบูชาอะไรมา คนทั่วไปจะมองแค่นั้นครับแต่แท้จริงแล้ว ความสำเร็จที่ได้มาอย่างสม่ำเสมอนั้น ต้องแลกครับ ผมว่านะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวต่างก็ต้องจ่ายด้วยกันทั้งสิ้นครับคุณต้องจ่ายกันทั้งสิ้นครับ มันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอครับนะ ในไหนอ่ะ คุณก็จ่ายแล้วครับทำไมคุณไม่ไปที่สุดแต่ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะสำคัญคือ ต้องถามตัวเองว่าคุณยอมสละหรือเปล่าเวลาครับ ความสำเร็จต้องการเวลาครับ ของพี่มาร์กนี่คือแกใช้เวลา10 ปีนะกว่าสำเร็จจริงๆก็6 ปีนะ6 ปีที่แกบอกในหนังสือแต่ว่า นั่นแหละครับก็ หยวนๆนะ10 ปีแล้วกันจะได้เป็นอะไรที่แบบ มันเป็นเลขกลมๆนะฮะ คุณกล้าให้เวลาตัวเอง10 ปีไหม จากเม่าที่ไม่รู้เรื่องเลยขาดทุนซ้ำซากกลายเป็น นักเทรดมือโปร นักเทรดชั้นเซียนที่ทำเงินอย่างสม่ำเสมอ เม่าที่ พอร์ตติดลบ แต่เซียนที่ ปั้นพอร์ตเติบโตทุกปีแล้วก็ไม่มีเพดานเลย ไม่มีเพดานรายได้ยิ่งขยันยิ่งได้เยอะ ยิ่งขยันเงินยิ่งไหลมาเทมาเนี่ย ช่วง gap เนี่ยสำคัญนะครับ แต่ว่าอย่างไปคือคุณต้องมีมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับคืออะไรครับ คุณต้องล้มเหลวให้มากกว่าปกติให้มากกว่าคนทั่วไปนะครับ คุณต้องเอาชนะความสงสัยตัวเองครับ คุณต้องเอาชนะ ความรู้สึก เหนื่อยหน่ายท้อแท้ใจอยากเลิกล้ม คุณต้องเสียสละมากมายเลยครับ คุณกล้าหรือเปล่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงวัดแล้วว่าใครจะเป็นฮีโร่ใครจะเป็นตัวประกอบนะครับ ว่าสำคัญนะสำคัญนะสิ่งที่พี่มาร์คบอกในตรงนี้ผมว่ามันดีมากเลยคือแท้จริงแล้วคนสำเร็จเขาก็ไม่ได้แบบโอ้โหใช้ชีวิตแบบ เหมือนกับนี้นะชีวิตเขาเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนี้แต่เขาเนี่ยเขาเจอโอ้โหอุปสรรคความยากลำบากนะ มีการตั้งคำถามกับตัวเองว่าดีพอหรือเปล่าความ อยากจะเลิกล้มถอดใจไปเรื่อยโชคดีอย่างคืออะไรครับ เขามีตัวอย่างไงเนี่ยผมว่าโชคดีนะที่ผมได้อ่านหนังสือ Market Wizard ผมว่า พี่มาร์กเองก็เช่นกันนะ ผมเลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานักเทรดฮีโร่ไงเพราะว่า ผมมี ผมได้แรงบันดาลใจมากเลยโอ้จริงๆคนที่สำเร็จนะคือถ้าผมไม่มีหนังสือ Market Wizard แล้วก็ไม่ได้เขียนนักเทรดฮีโร่นะผมคงไม่ได้อยู่นานขนาดนี้นะผมว่า เพราะการเทรดมัน จริงๆนะเรามีการตั้งคำถามตัวเองเราสงสัย พอเราเทียบตัวเองวันนี้กับเป้าหมายที่เราอยากได้โอ้มันช่างไกลเหลือเกินแล้วเราไม่ดีพอวะ แต่การได้อ่านหนังสือ ประเภท Market Wizard เนี่ยมันทำให้เรา ผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอะ รุ่นพี่เราอะ หรือไอดอลเราเขาก็เจอเหมือนเราแหละเขา เริ่มต้นยากลำบากกว่าเราอีกแต่ที่เขาทำไมเขาทำได้แล้วเราทำไมทำไม่ได้อะ เอาสิ เขาก็คนฉันก็คน เขาทำได้ฉันก็ทำได้สิ ขอแค่วันนี้ฉันไม่หยุดเดิน ถ้า1 ปีไม่เสร็จไม่สำเร็จก็ต้อง2 ปีอ่ะถ้าไม่2ก็เลื่อนเป็น3ถ้าไม่3ก็เลื่อนเป็น5ถ้าไม่5ก็เลื่อนเป็น10เอาสิ ฉันจะไปให้ได้ ฉันจะสำเร็จให้ได้ นี่คือธาตุแท้ของความเป็นฮีโร่นะครับ ธาตุแท้ของความสำเร็จ คนสำเร็จคิดแบบนี้เหมือนกัน แน่นอนอะระหว่างทางนั้นเจอความยากลำบากแน่นอนอะ เจอการตั้งคำถามอยู่บางครั้งบ่อยครั้งแน่นอนแต่ว่าบอกตัวเองเสมอว่า คนอื่นที่เขาสำเร็จนั่น เขา เริ่มต้นได้อย่างยากลำบากต้นทุนต่ำกว่าเราด้วยซ้ำไปแต่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้สิ เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับนักเทรด แฟนคลับเซลท่านนะครับที่ยังคงมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจว่า ยังไงซะฉันจะสำเร็จให้ได้ สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับมีอะไรก็ไปแลกเปลี่ยนกันที่ เพจเซียวบุ๊กเลยนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ